MoMoMewMoi
สรุปผลสรุปผลอะ
เออ หรือไม่ต้องชนะตานี้แล้วได้สรุปผล
อืม
ได้เลย skin อ่ะ
ยาวๆเขายาวๆ
อ่ะ ตานี้ตาสุดท้าย
พี่ยิ่งมีสองไอดีอยู่บอกเลยไอดีนี้กับไอดีหลัก
เอาละ
รอบที่สาม
ไอ
ขีน เออเอ้ยค่ะเขาหาขีน อ่าไปกับป่าตามติดชีตป่า
ไม่ได้
ช่วยป่าฟาร์มดีที่สุด
ติดชิดฮะ
ป่า ป่าจะได้เกิด
ติดชิดอะ
อืม
ประเด็นคือ ถ้าเผื่อว่าเป็นไปได้อลิส ไปให้อารัมมันจับซะนะ
โอเค
แล้วอ่ะ
เอาก็ต้องรักษาคนอื่นไว้ดิ เออประโยชน์ที่ด
<laughs>
ไม่ใช่ว่าทำอะไรจะรับ
ี
คือต้องต้องตายก่อนน่ะ เพราะว่าจะให้ ตัวอื่นตายก็ไม่น่าใช่เรื่องเอ้ยอารัมกับคิกซี่มันมาเลยเว้ยเฮ้ย
อืม อืม
เฮ้ยมึงกดอย่างนี้เหรอมึงกล้ากดเมดอย่างกูเลยเหรอเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงไม่ต้องออกนะมึงอ่ะเฮ้ยมึงมานี่
มันไม่ได้กดธรรมดามันเข้าเลย
เออ
แครี่หายแครี่หาย
เออควาย
เฟิร์สบัตรสวย
มันไม่ได้กดธรรมดา
ฮะไม่ใช่ carry หายอารัมมาลงล่างแล้วนะ
โอ้โห
ใช่อารามลงล่างแล้ว ตื้อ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 
เฮ้ย อยากเปรี้ยว อยากเปรี้ยวกับเจ้เหรอมึงเอ้ยเอ้ยเอ้ยเฮ้ยอะไรของมึงเนี่ยฮะอะไรมึงอยากวุบวับเหรอมึงมานี่มึงอยากวุบวับก็มานี่หึ เอ้ยเจ๋งเจ๋งเจ๋ง
อุ้ยไม่ตาย
อุ้ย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 ไม่ตายอุ้ยแม่งเอ้ยโอ้ยเฮ้ย
อุ้ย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 
นิดเดียว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
สวย
เดี๋ยวขอเลเวลสี่ก่อนเลเวลสี่เดี๋ยวจะเปรี้ยวนี่อีก
หักโดนหัวล
โอ้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อ้อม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 ได้ไหมไม่ได้
อืมอะไรมึง
ไม่ได้ว่ะ
อะไรมึงเออเด้งไป
ำโดนหัวลำ
<laughs> สกัดร้องอะช็อตเมื่อกี้
กรีดร้อง
เฮ้ยคนมีคนเข้า มีคนเข้า
ป่าเข้าป่าเข้า
เอ้ยเอาเด้งไปดีเออ อะไรแล้ว
กลับบ้านนะกลับบ้านนะ
เอ้ยป่ามันหายหมดแล้วกลับกลับกลับเรากลับ
ตูมลงลงหัวใครบ้างไม่รู้ไปดีกว่า
ที่เก่า
บ้าเก่า ไม่น่าจะลงหัวใครสักคน
อืม ไม่ได้ลงครับ
นั่นนะสิไม่น่าลงเหมือนกันเนี่ย
ไม่น่าลงไม่น่าลง
เฮ้ยเดี๋ยวนะอันติอิลูเมียนี่เจ็ดสิบวิเลยเหรอเย็ดเข้
อลิส
ใช่ อันติมันไอ้นั่นไงอเนกประสงค์ไง เลย nerf อันติ
ใช่ เนิร์ฟอันติฮะ
แย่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 
เนิร์ฟอันติฮะเนิ
เฮ้ย
เล่น
อะไรวะ
ร์ฟอันติ
ลูเมียมากี่เกมแล้ว
ไม่ไงส่วน
ข้อหา combo ใส่คือตี combo เดียวตายได้
เฮ้ยเอ้ยเอ้ย
ใช่
คิดคิดว่าเจ๋งเหรอคิกซี่ฮะลูกรัก จี เอ็ม เมียเมียน้อย จี เอ็ม เหรอมึง
คิกซี่
เก่งไม่เก่งก็ดูรักดีเอง
ลูกรักจีเอ็มมากกว่า
เอ้ยด้านล่างมีตัวอะไรบ้างโอ้โหเยอะจังเลยไม่อยากเข้าไปเลยเดี๋ยวแม่ง
เยอะมากเยอะมาก
เยอะมากเยอะมากเยอะมาก
เดี๋ยวมัน ใกล้เกินไปอือ
เออ
มันมันใกล้เกินไปมันไม่ดี
เฮ้ยผมปนดาร์กได้วะ
เอ้ยไปเอ้ยเรียบร้อย
ได้ได้หนึ่ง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 เออสวยนี่แหละ
สวยสวย
เอ้ยได้ได้ได้เอ้ยเลนกลางปิดได้ปิด ปิดเป้าก็ไม่ต้องหรอก
ปิดได้ปิดได้ปิดปิดเลยปิดได้ปิดเลย
ยัง
ไม่ไม่ไม่เอามังกรเถอะ
เอามังกรก่อน
เอาเน็ตรวยเน็ตรวยเน็ตรวย
ปิดไปละ
เออแต่ข้างบนนะเขานัวกันมากเลยข้างบนน่ะ
เอ้ยคุณตองเอาเป้าอันตีอ่ะ
บท
ไม่เป็นไรพี่
โอเค
ผมแค่หยอกล้อเล่นเฉย
นี่อลิสเดินตามตูดป่า
หยอกล้อกัน
ต่อยๆนะ
เออนั่นแหละเราเล่นแผนนี้ไป มันต้องชนะ
อะ
เอ้าบัฟได้เฉยโทษโทษโทษ
กูว่าแล้ว
อลิสได้บัฟเฉยโทษโทษโทษ
ผมแค่หยอกล้อมาเล่นเฉยๆอะ
ฉันยืนอยู่นิ่งๆอยู่นะเมื่อ
ยังดีนะบัฟแดงไม่ใช่บัฟฟ้า
เฮ้ย
กี้อะ
คิกซี่ไม่มีฟิกแล้วอะไรวะนั่น
ยังดีที่เป็นบัฟแดงไม่ใช่บัฟฟ้า
เออ
ถ้าเป็นว่าฟ้าเนี่ยร้องเฮียอย่างหนักๆเฮ้ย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 
ถ้าเกิดบัฟฟ้าที่ตกเลย เราใครจะขึ้นเล่น
อะไรอะอะไรอะอะไรอะเฮ้ย
อืม
อะไรอะมึงไม่ต้องออกก็มึงอะเออนั่นแหละ เอ้ยเดี๋ยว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 ฟิกเลยโอ้โหโอ้โหโอ้โหเดือดเกินเดือดเกินเดือดเกิน carry กูเนี่ย
การเลนกลางให้อยู่
โอเคเอาป้อมได้ป่ะ
โอ้
ไม่ได้คิกซี่มา
ไม่ได้
เมื่อกี้ผมนึกว่าจะตายแล้วเมื่อกี้แบบจะเอาแบบ
อ่ะเปิดโล่ให้
เลือดแบบ
คิกซี่อยู่นะ
เจ๋ง
แลกเลือดเลย
ไม่เป็นไร มึงได้อยู่ถ้าคิกซี่ฝีมือประมาณเนี้ยได้อยู่
อยากปักหัวเอ็นดอร์
โอเค อยากปักหัวเลยเหรอ
อย่าปักหัวสตันนานๆ
ไม้จิ้มฟันในมือมันสั่น
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคิกซี่มาโอ้โหโอ้โหเอ้ยเอ้ยสลีมเข้าสลีม เอเลนดอร์มาเอ้ย
ป้อมป้อมป้อมเอาเลย
อือหืออือหือ อือหืออือหืออะไรไม่รู้โอ้ยเยอะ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 อือหือ
เออสวย
เอ้ย
ไม้จิ้มฟันในมือมัน
มา
เอาหมาจับฉัน
โอ้ยโดน มันเป็นสิงโตไม่ใช่หมา
อ๋อเหรอ
ต้นเคลียร์เสร็จแล้วสลับเลยนะ
เทล
โอเค
เฮ้ยนี่แน่ตุ้มไปเด้งไปดี
ไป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 
เอ่อป่าเอาเลือดหลังป้อมผมได้นะ
เออป่ามันฮิวกับคีปได้
ไม่อะ ดูด
ได้
กลาง
เลือดไม่พอ
เหรอตัวเนี้ย
เหลือสามร้อยกลางเหลือสามร้อยกลางเหลือสามร้อย
เออป่าป่าดูดเลือดอยู่แล้ว
ไปไปไปกลางสามร้อยโอ้ยโอ้ยโอ้ยเยอะเยอะ
เมียรามมันเมียราม
โอ้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ใครจะรู้ว่ามันจะจับมึงวะ
อะไรวะ
ใครจะรู้ว่า
เข้าไปทำไม
อะไรอะ
มึงจะจับมึง
เข้าไปทำไมเข้าไปทำไม
คิกซี่มาแล้วนะ
โยนเกมโยนเกม
ไม่ได้โยนนะ
เอา
ไม่ได้โยนแต่มึงก็ลึกเกิน
โอเค
หวาดเสียวนึกว่าบ๊อบจะไปอยู่กับอลิสอีก
ไม่ไม่ไม่อลิสยืนนิ่งให้แล้วเปิดโล่ยืนนิ่งให้เลยเมื่อกี้อะ
โอ้
หวาดเสียว
ป่าป่าต้องได้เกิดอะป่าต้องได้เกิดป่าต้องเวลสิบสิบเอ็ดสิบสองแล้วอะ
โอ้
เวลกามเลย
เอ้ยอะไรวะสิบเอ็ดสิบสอง
สิบสิบเอ็ดสิบสอง
พิซซ่าฮัท
ผมไม่ว่า
เนาะเออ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 โอ้โหตาย
เก็บเงิน
เอ้ยอีกนิดเดียว
บาเวล
ลูเมียตาย
เอ่อ
ไม่นะ
อลิสอืมเมื่อกี้ไม่ได้กดล้างเหรอหรือว่ากดไปแล้ว
กด ล้างอ่ะครูดาว
โอ้ จบแล้ว เกือบสวยแล้วเกือบหล่อแล้ว
เกือบสวยแล้วเกือบสวยเกือบสวย
ค่ะลงไปค่ะลงไป
ไม่ใช่ปลา
ล้างคูดาว
นี่
หอกมั่วแล้วไปปักหัวใครนะ
พี่โมพี่โม carry อยู่ข้างบนพี่ carry อยู่ข้างบน
เฮ้ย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 ช่วยอยู่ช่วยอยู่ช่วยได้แค่นี้นะ
โดนจับอีกแล้ว
พี่โมมาผิดเลน
ไม่พี่มากับป่า
เกาะป่าใ
อ๋อ
เออพี่เกาะป่าอยู่
ห้มีซีซีหนา
พี่เลี้ยงป่าอยู่ตอนเนี้ย ป่าเลี้ยงพี่ด้วย
ๆโอ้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 เยอะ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 ไอ้ยาลำโอ้ยอย่าไปส่งสิงโตหากูไม่เอาไม่ดี
เชื่อสิงโต
เชิดสิงโตอะ
ได้ป้อมนะเนี่ยได้ป้อมนะ
เออโอเคโอเคถอยฮาร่าถอย
ไปละ เจอกัน
ไปเถอะ
ไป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 บนได้แล้ว
ไม่บน
ละเจอกัน
ได้ดาร์กด้วย
เออได้ดาร์กด้วย
เออได้ดาร์ก
ปลาหอกว่าวแล้วหนึ่ง
โอ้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 คิกซี่แรงนะมึง โอ้โหเฮ้ยเฮ้ยเลนกลางอีกสองตัวนี่มันอะไรวะเนี่ยเฮ้ย
เฮ้ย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 อารัมมายังไงเนี่ย
เอ้ยอารัมไปตัวเดียวไม่มี carry carry อยู่กับฉัน carry มันอะอยู่กับฉัน
อ๋อมันมีมันมีป่าไง <laughs> ป่ามันนี่
โอ้โอ้ยโอ้ยเออ
อ๋อ นะ
โอ้เอ้ยคิกซี่เลยนิดเดียวคิกซี่เอามันกระโดดไปมันกระโดด
ไม่มีกระโดด
อือ
อลิสขาสั้นนะ
ไม่มีกระโดด
เอออลิสกระโดดใส่มัน
อลิสขาสั้นโดดไม่ได้
เฮ้ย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 
เฮ้ยเทลอยู่ใกล้ๆนี่นะเทลอยู่ใกล้ๆนี่นะ เนี่ยเทลอยู่นี่
สกัดลงไปนะสกัดลงไป
โอ้โดนจับ
ล้างแล้ว
เฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ย
สกัดสกัด
กลับนะเลือดใครน้อยกลับนะ
กลับเหมือนกันกลับ
หลบกลับทุกคน
พี่โมก็กลับเหมือนกันนะ
ดีกว่าเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
มานาน้อยกลับก่อนนะ
มาไม่มีแล้วน่ะ
เออไม่กลับขอเคลียร์เลนก่อนแล้วค่อยกลับ
อืม พี่โมต้องกลับ
ถ้าแม่งมี ถ้าฝั่งตรงข้ามเล่นอ้อยนะกูจะลองกรีดการ์ดให้ดู
อ๋อ
โอ้โห
ยาวๆครับยาวๆ มันคงไม่คิดว่าอาริสจะมาตามตูดป่าต้อยๆอย่างนี้
โอ้
นี่มันอะไรแผนไหนก็ไม่รู้
ใช่แต่อลิสคือเดินตามป่าไม่ทันไงประเด็น
เฮ้ยครั้งนี้เราใส่สุดมือมือ
ใจสุด
ไม่เป็นป่าหลบหนี
ทำให้มันรู้ว่าสงครามใน rov มันเหี้ยแค่ไหนไป
ไป
ไป
ตามมัน
แต่เราก็เล่นไม่ได้นะเอาไว้ก่อน
เราไปให้สุดไปไปช่วย offlane เออตัดแม่งทุกอย่างอะไป เออ
รอดมาแล้ว
บอกว่า
ฮัลโหลมาเร็วมาเร็ว
อืมอืมอืม
เออสวย
อุ้มไปด
เอ้ยโอ้พี่พี่พี่จะตายจะตาย
ี ก็ก็อิลูเมียได้แค่นี้แหละเออ เอ้ย
ล่างคีบเข้านะล่างคีบเข้า
เอ้ยมันม่วงเข้ากลางมันม่วงเข้ากลางตีป้อมตีป้อมตีป้อมตี
เอาป้อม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 
เอ้ยเอ้ยเอ้ยสกัดมาสกัดมาอื้ออื้อ เอ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โหทำไมหนาจังวะไอ้เหี้ยเอ้ย
กูได้ ได้
ได้เออสวย อีกคนอีกคนได้ได้ได้สวย
โอ้ยโอ้ยเอ้ย เอ้ย โอ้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 
เปิดโล่ทันเทลมาพอดีเปิดโล่ทันเอ้ยระวังโดนโดนสามหัวนะ
เอ้ยเฮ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 ้ยไปแล้วไป อยู่อยู่แล้ว ไม่เปรี้ยวแล้วจ้า
ไม่ป้อมเจ็บ
เกมนี้ทาร่า เอ็ม วี พี
เออ
ฆ่าแปดตายศูนย์
ค่าแปดตายศูนย์
จับดีกว่า
ตีเลยตีเลย
เอ้ยเอ้ยเอ้ยจบได้จบ
ตีแล้ว
จบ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 
ได้มันตายห้ามันตายห้าจบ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 
จบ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 
จบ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 
สวย
สว
เอ้ย
ยเย่ ลงไลฟ์ตอนไหนเหรอคะจบเกม
เฮ้ย
ชนะสามตา
นี้ค่ะลงไลฟ์นะชนะสามตาแล้วไอดีลงเย่
ชนะสามตาดิค่ะพี่
เย่
โอ้อะไรเนี่ย
มาละขนาดนี้นะ
อะไรเนี่ย
พี่โม พี่
อย่าเลย
พี่โมเข้าหมดจริงจังชนะสามเว้ย ว้าไอดีลองทำไมเรา
เฮ้ยได้
ชนะสามตาดิเว้ยแชมเปี้ยนเว้ย
ได้ เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ
เย็ดเก เนี่ยแหละจบไลฟ์นี้คือพี่โมลงเลยฮะ
เฮ้ยโมอีโมจิแชมเปี้ยนว่ะ เย้ย
สี่สิบว่ะได้ skin เลยเหรอ
โอ้ได้กิน
ใช่แล้วโอ้โหได้ไอ้นี่ด้วย
ได้
ได้เลย
สามสิบวันโมจิวัง
skin เลย
ว้า
ได้เลย
สิบวัน
ว
โอ้โหทาร่า เอ็ม วี พี
บอกแล้วทาร่า
โอ้โหดูข้างหน้าไปตัว
เอ็มวีพี
ว้า
เฮ้ยได้สี่สิบแต้มเห็นป่ะอย่างที่บอกเลย
โอ้โห
ว้าว
อลิสอลิสพลังโจมตีดับสาม คิวหนึ่งตายศูนย์
ข้างหน้าไป
<laughs> คิวใครวะ
เอ้ยไม่รู้เอ้ยนี่ไงเราได้คลิปแล้วเออ
ไม่เกี่ยว
เออจริงคลิปลง
เป็นไงล่ะ
ไอ้ยี่โ
อืม
<laughs>
โอ้โหพี่เอ็มออกออกออกพร้อมกันกับหนูเลยว่ะดูของออกดิออกเหมือนกันกับหนูเป๊ะเลยมีบางสิ่งบางอย่างที่เหมือนกัน
มันมันต้องมีตัดเลือดไงให้ดู
ก็ก็หนูมีตัดเลือดไง
เออก็เซตนี่เอาตัดเลือดมา
ตัดเลือดแปดสิบเปอร์เซ็นต์
ตัดเลือดจากเกาะ <laughs> หนูเอาหมดเลย
เอ้ยอย่างนี้มันต้องแลก skin แล้วก็เลือกอันเชิญ skin เลยละกัน
เออว้าว
เฮ้ย
ที่ไม่สนใจกรอบ
แมว
รหัสหลักยังไงรหัสรองมักจะเป็น
โปรไฟล์กันหน่อยเหรอ
ฮะ
ตรงข้าม
กรอบโปรไฟล์มันใช้แต้มน้อยไงเอา skin ก่อน
เอา skin ก่อน skin ก่อนแลกเปลี่ยนสี่สิบแต้มช่วงเชียงเรียบร้อยกรอบโปรไฟล์ค่ะค่อยเป็นอาทิตย์หน้าแล้วก็ของอัญเชิญต่อมา อู
ถ้าเราชนะ
้ถ้าเราชนะ
แต่ถ้ารหัสหลักชนะ
ใช
เอ่อใช่ถ้าเราชนะต้องพูดอย่างนี้ เอ้ยฉันเลือกอิลูเมียว่ะมาเปลี่ยน skin ให้จี้ก่อน
ฉันจะเลือกใครดีนะไอดีลอง
ไม่รู้ดิมีตัวละครตัวไหนอ่ะ เฮ้ยโอเมนไง
เอ๊ะ เลือกให้ลุงเหรอ
หรือเปล่าไม่รู้ดิชอบตัวไหนก็อันนั้น อิลูเมีย
เออต้องบอกว่าไอดีนี้มีตัวไหน
สวยดี ไม่รู้ชอบตัวไหนก็ตัวนั้นเลย
รู้สุดจริงในไอดีรองแต่ไอดีหลักทำไมไม่ได้วะ
ทำไม skin skin ของทีมน่ารัก
พูดงี้
เออ
รู้สึกว่าเป็นหลายคน
เออเป็นหลายคนเฮ้ยลูเมียสวยสุดแล้วว่ะ
อิลูเมียก็อิลูเมีย
หลายคนที่ผมผม
เออลูเมียสวยสุดลูเมีย
ผมก็เลือกลูเมียมาเนี่ย
เออลูเมียสวยสุดแต่
ใช่ คือตอนแรกว่าจะเติมเอา skin นี้แหละเอ้ย
ถ้าเพื่อนๆชอบวิดีโอนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่องของโมด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่ บ๊ายบาย